กล่าวถึงองค์ศรีกษัตราออกจากผาดาเขาเดิน ดง เอิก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  พระเวสสันดรสู่ริยวงศ์เท้าเธออุ้มองค์ ภาษาเมียเดินจรรี เข้าในไพร จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปร้องก่อน บวชค่ะ โอนาคจาสีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ไปบวชสิถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อน ต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์เพื่อแผ่บุญให้ไปถึงโยม ทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็นทุกวัน นาคต้องลดละ จากข้าวคือโคมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมเฝ้าสอนญาติโยมทุกๆวัน จำเนื้อไม่ได้จำเนื้อไม่ได้ <coughs>